แล้วเหมือนเครื่องมันจะทำอะไรสักอย่างนะ น้ำแข็งมันก็หลุดลงมา แล้วทีเนี้ยตัวตักน้ำแข็งก็จะทำหน้าที่มาแล้ว ไปตักน้ำแข็ง เจอแล้วทุกคน ดูแบบโอ้ยสนิมเขอะมากอะ สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่คือเป็ดเป็ดทีวี ก็คลิปนี้จะมารื้อเครื่องทำน้ำแข็ง นี่อันนี้คือเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ มันก็ทำงานได้ปกติแหละ แต่ว่ามันมีสนิมตรงนี้เนี่ยเห็นปะมันมีรอยสนิมตรงนี้เป็นคราบๆลงมา แล้วด้วยความที่มันเป็นเครื่องทำของกินนะมีรอยสนิมอะไรมันก็แบบ sensitive นิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอ้รอยสนิมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะ แต่ก่อนอื่นผมไม่รู้ทุกคนเคยใช้กันหรือเปล่าเครื่องทำน้ำแข็ง เดี๋ยวมาลองดูวิธีการทำงานหลักๆของเครื่องทำน้ำแข็งก่อน ก่อนเวลาใช้งานนี่มันจะมีตะกร้าตรงนี้อยู่ แล้วก็เอาตะกร้าออกแล้วก็เทน้ำลงไปปึ๊บอ่ะแล้วก็ใส่ตะกร้ากลับเข้าไป จากนั้นก็กดปุ่มให้มันทำงานนะ มันจะมีโหมดนู่นนี่นั่นแหละ ซึ่งพอกดไปแล้วปุ๊บถังพลาสติกด้านหลังมันจะเลื่อนเข้ามาครับปึ๊บ ส่วนไอ้ตะแกรงด้านหน้ามันเอาไว้ตักน้ำแข็งนะ มันก็จะเลื่อนมาพร้อมกัน จากนั้นปั๊มมันก็จะดูดน้ำจากด้านล่างครับมาอยู่ในพลาสติกขาวๆอันเนี้ยซึ่งเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นอันนี้ผมพยายามถ่ายให้มันเห็นแล้ว ซึ่งพอน้ำเต็มถังขาวๆอ่ะไอตัวโลหะแท่งๆเนี้ยมันก็จะเย็นขึ้นเรื่อยๆครับนี่ไหมพอทิ้งไปสักพักปุ๊บมันเย็นจนไอน้ำเกาะเลยเห็นปะแล้วพอถึงเวลาที่มันกำหนดอ่ะไอถังขาวๆก็จะเปิด แม้มันมีน้ำไหลออกมา แล้วตัวน้ำแข็งก็จะเกาะอยู่กับแท่งๆอะครับแล้วเหมือนเครื่องมันจะทำอะไรสักอย่างนะน้ำแข็งมันก็หลุดลงมา แล้วทีเนี้ยตัวตักน้ำแข็งก็จะทำหน้าที่มาแล้วไปตักน้ำแข็งดันลงมาใส่ในตะกร้าขณะเดียวกันไอ้ถังขาวๆมันก็จะกลับเข้ามาที่เดิม แล้วปั๊มน้ำก็จะดูดน้ำวนมาอีกรอบครับเนี่ยมันก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ ซึ่งนี่หน้าตาน้ำแข็งที่เราได้ออกมา ผมก็ทำไป 2-3 รอบครับ นี่จนได้น้ำแข็งออกมาประมาณนี้ ได้มาแล้วน้ำแข็ง <laughs> ก็หลักการทำงานมันประมาณนี้นะครับ ก็ได้เป็นน้ำแข็งก้อนๆมา ซึ่งอันนี้มันทำงานได้ปกติ แต่มันมีคราบสนิมแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคราบสนิมนี่มันมาจากอะไร ถ้าให้ผมเดาน่าจะมาจากน็อตสักตัวครับ คิดว่าถอดเปลี่ยนน็อตน่าจะหายนะแต่ไม่รู้จริงเปล่า มาลองรื้อกันดู เปิดออกมาเท่าที่ดูอ่ะองค์ประกอบจะคล้ายๆตู้เย็นคล้ายๆแอร์อะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าดูก็จะมีตรงนี้เป็นคอยล์ร้อน แล้วก็พัดลมเป่าคอยล์ร้อนนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแผงวงจรคอยควบคุมนู่นนี่นั่นนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ที่คุมของเหลวภายในท่อนี้ครับให้ท่อนี้มันทำความเย็นได้นะแล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็นปั๊มนะสูบน้ำจากถังข้างหน้า เนี่ยช่องเนี้ยก็สูบขึ้นไปนะครับปึ๊บนี่มาโผล่ตรงนี้ปั๊บแล้วก็มาออกแถวๆนี้ส่วนนี้เป็นมอเตอร์ที่คุมถังนี้นะครับเนี่ยมันจะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอะไรเงี้ยก็มอเตอร์นั้นจะเป็นตัวคุมนะซึ่งเท่าที่ดูจากตำแหน่งสนิมครับมันก็ตรงกับมอเตอร์อยู่นะเดี๋ยวผมลองถอดมอเตอร์มาดูดีกว่า เฮ้ย เจอแล้วทุกคน ดูแบบโอ้ยสนิมเขอะมากอะ่ะ ก็เดี๋ยวต้องหามอเตอร์ที่สเปคตรงกับเนี้ยมาเปลี่ยนเนอะแล้วก็ทำความสะอาดอะไรงี้ให้มันเรียบร้อย ก็เท่าที่ดูน่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็น่าจะกลับมาใช้ได้ปกติแล้ว เพราะส่วนอื่นก็ดูไม่มีปัญหาอะไรนะ ซึ่งมอเตอร์เท่าที่หาดูเนี่ย รุ่นเป๊ะๆไม่มีนะ แต่รุ่นที่สเปคตรงอ่ะมีครับ ราคา100 200แถวๆเนี้ย แล้วแต่เจ้านะ บางเจ้าก็ 300 400 ก็เดี๋ยวผมลองสั่งมาเปลี่ยนดู คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้ว มาดูการทำงานเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ แล้วก็หาสาเหตุของคราบสนิมโอเค จบคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ มี YouTube Facebook Instagram TikTok เป็ดเป็ด ทีวี แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย